อินเดียจะก้าวขึ้นเป็นประเทศมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่อันดับ 4 ของโลกในปี 2568 อะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับอินเดีย อินเดียใช้เวลาเพียง 11 ปี จากการเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่อันดับ 10 ของโลกเมื่อปี 2557 ขึ้นมาเป็นอันดับ 4 ของโลกในปี 2568 รายงานประเมินแนวโน้มเศรษฐกิจโลก World Economic Outlook Report ของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ที่เผยแพร่ล่าสุดเมื่อเมษายน 2568 ประเมินว่าในปี 2568 สหรัฐยังมีมูลค่า GDP สูงที่สุดในโลก หรือเป็นประเทศเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งของโลก รองลงมาคือจีนและเยอรมนี แต่อินเดียจะแซงหน้าญี่ปุ่นขึ้นเป็นอันดับ 4 ด้วยมูลค่า GDP จะอยู่ที่ 4.187 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ แซงหน้าญี่ปุ่นไปนิดเดียว ที่คาดว่าจะอยู่ที่ 4.186 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ อินเดียยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ IMF ประเมินว่าในปี 2570 อินเดียอาจแซงหน้าเยอรมนีขึ้นเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจใหญ่อันดับ 3 ของโลก ซึ่งปัจจุบันเยอรมนีมีมูลค่า GDP ประมาณ 4.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ แม้อินเดียจะก้าวขึ้นเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่อันดับ 4 ในปี 2568 แต่รายได้ต่อหัวของประชากรอินเดียยังคงต่ำกว่าญี่ปุ่น โดยญี่ปุ่นมีมากกว่าอินเดียถึง 11.8 เท่า นายกรัฐมนตรีนเรนทรา โมดิ แสดงความมั่นใจเมื่อต้นพฤษภาคม 2568 ว่า อินเดียจะมีมูลค่าของ GDP ถึงระดับ 5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐได้ หากกลับไปดูย้อนหลังว่าในห้วง 10 ปีที่ผ่านมา คือปี 2558 ถึง 2568 มูลค่า GDP ของอินเดียเติบโตถึงร้อยละ 66
สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence.